นี่ค่ะโม่ขาวเลยค่ะ
ข่าวไหมคะทำไมคะ
ก็ไปอาบน้ำมาวันนี้เปลี่ยนร้านใหม่เป็นร้านใกล้บ้านจะได้ไม่ต้องขับไปไกล คือที่ร้านนะเขาก็บอกว่าเอ๊ะโม่ตาไม่เท่ากันสองข้างตาซ้ายมันเล็กๆหลีๆเราก็บอกว่าคุณแม่ก็บอกว่าเออจริงเพราะว่าตาซ้ายเขามีปัญหาน้ำตาไหลตลอดเวลา ไม่รู้ทำไมแต่ตาขวาไม่เป็น
ไหนโม่ดูสิลูกดูสิลูก
คุณแม่ก็พยายามแบบเช็ดนะแต่ว่าถ้าตาซ้ายมีปัญหาทีนี้เนี่ย คนร้านก็เลยบอกว่าไปหาหมอดีไหมเพราะว่าดูเหมือนมันผิดปกติอะ เมื่อกี้พอกลับจากอาบน้ำเสร็จเราก็เลยแวะร้านหมอปากซอยเลยเพราะว่าปากซอยบ้านเรามีร้านสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ คุณหมอก็มาด
ใช่เขามาดูแล้วเขาก็
ู
ทำไมคะบอก
เอาไฟฉายคนคือคนปกติหยิบไฟฉายมา
ไปฉายยอดส่วนไหมคะ
ส่อง ไม่ใช่ค่ะไฟฉายแบบที่มีไฟส่องลงมาไฟเรามันจะต้องหลับตาหลับตาลงใช่ไหมคะ
เราก็ให้คุณแม่จับโม่อย่างนี้แล้วคุณหมอก็ส่องตาโม่จึ๊ดจึ๊ด
แต่คนเราปกติมันต้องหลับลงใช่ไหมคะแต่โมนี่ก็ส่อง
ไม่คือตาเขาเรียกว่าม่านตาถ้าเกิดส่องเนี่ยม่านตามันจะต้องหดใช่ไหม ข้างที่เป็นข้างขวามันก็หดปกติแต่พอเอาหมอเอาไฟฉายส่องข้างซ้ายมันไม่หด หมอเลยบอกเป็นมานานยังเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงคุณแม่บอกว่าไม่เหมือนก็เป็นมาจากตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบมาอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าสงสัยว่าโมจะตาบอดอะ หมอบอกอย่างเงี้ยเราสองคนคือทุกคนเลยคุณแม่น้องพริมอีไก่ไปด้วยกันอึ้งกอดโม่ไว้แบบ คุณแม่แทบจะร้องไห้เลยแม่สงสารโม่แล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งซื้อมาใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาตาบอดอะ ให้ อะไรนะเอาไปเขียนให้โรงพยาบาลสัตว์ใหญ่โรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลเกษตรอะไรเงี้ยเขียนใบแล้วเอาโม่ไปเคลม ฮะเอาโม่ไปเคลมอะ คุณแม่ก็งงนี่โมโม่นะไม่ใช่สินค้าจะเคลมได้ยังไงอะ
เคลมอะไรอ่ะ
เคลมแม่หนูไม่เข้าใจแม่เอาไปคืนเปลี่ยนตัวใหม่อะไรแบบเนี้ยหรือคืนเงินมา
ได้ไหมจิ๋ว ได้ไหมคะ
ไม่เอาหรอกแม่แทบจะร้องไห้มาไม่เคลมค่ะไม่เคลมถึงมันจะตาบอดแม่ก็เลี้ยง ตีหมอก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าคือถ้ามันไม่ได้เป็นแต่แรกอ่ะคือไปโดนอะไรมาเนี่ยมันต้องเช็คก่อนไงหมอเขาก็เลยบอกว่า เขาเรียกอะไรย้อมสีลูกตาโม่ ย้อมสีแล้วดูว่าที่กระจกตาโม่อ่ะ
โมไม่ใช่กระทิงที่
ก็จิ๋วร้องไห้เลยเหรอคะ
กระจกตาโม่เขาเป็นแผลหรือเปล่าถ้าเป็นแผลเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าแผลในตาเขาหรือเปล่าเขาก็เลยเอาโม่ไปย้อมแม่บอกรีบย้อมเลยค่ะก็คือเอาย้อมเหมือนเวลาเราไปส่องตาเอาเหลืองๆเนี่ยนี่อ่ะทำให้ดูซิ อย่างนี้ใช่ไหมลูกจึ๊กย้อมตาโม่ตาโม่ก็เป็นสีเหลืองหน้าเหลืองหมดเลย <laughs> แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาไฟปิดไฟแล้วก็เอาไฟพิเศษอ่ะมาส่อง
ส่องดู
แล้วหมอบอกว่าถ้าเกิด กระจกตาเป็นแผลจะเห็นเลยว่าเป็นสีเขียวที่ตาแบบปรากฏว่าเราเห็นน้องพิมเห็นเป็นยังไงเล่าสิคะ
มันก็มีสีเขียวแบบตุ๊กตาใช่ไหมมีสีเขียวตรงข้าง
ใช่อย่างนี้เป็นลูกตามีสีเขียวปืดหนึ่งเลยตรงกลางตาเลยอะหมอบอกนี่ไงกระจกตาโม่เป็นแผลจริงๆด้วยก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่ได้บอดหรอกแต่ว่าเป็นแผล โล่งใจ เพราะว่าสงสารเขาถ้าเขาตาบอดแล้วก็ ให้หยอดตา โหให้คุณแม่หยอดตาหมาหยอดตาน้องพิมพ์คุณแม่ยังเครียดเลยเนี่ยให้หยอดตาโม่แล้วโม่ซนมากอ่ะ
ให้จิ๋วหยอดสิคะ
มันแบบยุกยิกยุกยิกตลอด
ไม่แล้วเขายุกยิกตลอดขนาดแม่แค่เอาผ้าเช็ดน้ำเช็ดตรงใต้ตาเขาเนี่ย
มัน ไม่ยอมเลยอะค่ะ
เขาไม่ยอมบอกแม่ต้องยึดนะดูแล้วนี่ให้หยอดตา
คิดดูสิจะได้เหรอ
แต่ว่า ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยพยาบาลน่ะมาหยอดโม่นะแม่ก็กอดโม่ไว้ นอนให้เขาหยอดนิ่งมากเลยอยู่บ้านจะเป็นอย่างนั้นไหมพิมพ์
แล้วที่เรา
ว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวเรา
ไม่เอา
จะต้องหยอดให้โม่แล้วดูซิว่าโม่เขาจะยอมไหม
ฮะเดี๋ยวแคมูลแล้วตรงโม่ไปโดนอะไรมาคะ
หมอก็บอกว่าเป็นไปได้บางทีเขาแบบเขาคันหรือเขาแบบเอามือตัวเอาฝ่าเท้าอุ้งเท้าตัวเองเนี่ยปัดปัดปัดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปโดนเนี่ยทีนี้หมอก็บอกว่าเวลาหยอดอ่ะมันโหหยอด3ตัวนะน้ำตาเทียม เอาสำลีป้ายแล้วก็ยาหยอดตา แล้วก็ตัวต่อไปเป็นครีมนะป้ายตาแล้วก็เอาสำลีป้ายแห้งๆแล้วหมอบอกว่าต้องเช็ดดีๆเพราะว่าถ้าเราเช็ดไม่ดีเนี่ยโม่รำคาญมันก็จะเอาเท้าออกมาปัด
แล้วทีนี้มันจะมีแผล
แล้วมันก็จะเป็นแผลใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
น่ากลัวมากนี่ยิ่งไปกว่านั้นป๊าเวลาที่เราหยอดครีมเสร็จต้องจับหนังตาโม่ถู
<laughs> แคมูลจะทำได้ไงคะ
ไม่รู้แต่คุณพยาบาลเขาก็ทำได้เขาก็ทำให้ดูอ่ะ
เขาแบบดึงออกมาแล้วแม่
คุณแม่จะกล้าทำอ่ะ
ไม่คือที่หนูเห็นนะเขาดึงออกมาแบบเฟื่อออกมาแล้วเขาขยี้แม่บอกเฮ้ยต้องดึงขนาดนี้เลยเหรอคะใช่ไหม
คือเขาเนี่ยสมมติพี่เป็นหนังตาโม่เขาก็ดึงออกมาแล้วเขาก็ขยี้ขยี้ให้เหมือนครีมมันไปทั่วๆตา
แคมูลทำได้เหรอคะ
ไม่รู้แม่ก็บอกว่าคุณพยาบาลเขาต้องขยี้ <laughs> จบ โมโม่
พี่ก็สงสารโมนะ
แล้วแม่จะหยอดให้โม่ได้ไหมแม่ก็กลัวโม่เจ็บไม่กล้าทำแต่ว่าพยาบาลเขาบอกว่าได้มันไม่เจ็บหรอก เนี่ยเราต้องหยอดวันละ4 รอบ
โหแคมูล
นอกจาก Dek Jew Chill Out แล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ ทั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย